เราทำธุรกิจเฟอร์นิเจอร์มากว่า 36 ปี ความสุข ความเจริญ แล้วก็ความยั่งยืนนะคะ เป็น 3 สิ่งที่เราจะยึดถือมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นกับพนักงาน กับลูกค้า หรือกับสิ่งแวดล้อมชุมชนโดยรอบเนี่ย เป็นสิ่งที่ Practika ยึดถือมาตลอดค่ะ Practika นะคะเป็นผู้ผลิตแล้วก็ออกแบบเฟอร์นิเจอร์นะคะ ภายใต้คอนเซปต์ Industrial Customized Furniture หรือว่าการผลิตสินค้าตามความต้องการในระบบอุตสาหกรรมนะคะ โดยที่เราจะผลิตเฟอร์นิเจอร์ตามความต้องการของลูกค้าเลย 100% ซึ่งเราเองเนี่ยมีทั้งลูกค้าภายในประเทศนะคะ แล้วก็มีลูกค้าที่ต่างประเทศด้วยค่ะ เรากับลูกค้าเนี่ยจะทำงานร่วมกันตั้งแต่ต้นเลย ตั้งแต่ในเรื่องของการออกแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมิติของดีไซน์ฟังก์ชัน หรือว่าจะเป็นมิติของทางด้านเลือกวัสดุที่ดีต่อสิ่งแวดล้อม มีต้นทุนที่ถูกที่สุด แล้วก็เป็นการผสมผสานนะคะ ระหว่างเครื่องจักรหุ่นยนต์ แล้วก็งานฝีมือของช่างไทยเข้าด้วยกัน คุณพ่อค่ะ เป็นคนที่ทำ ESG ตั้งแต่ก่อนคำว่ามี ESG เรามีเครื่องไซโลมาตั้งแต่ปี 2533 ดูดฝุ่นทุกอันไปรวมกัน เสร็จแล้วเนี่ยจะมีคนมารับซื้อฝุ่นเนี่ยไปทำเป็นตัวธูปเศษไม้ต่างๆเนี่ยถ้าเป็นชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ เราก็จะเก็บรวบรวมเอาไว้ แล้วก็เอาไปบริจาคที่โรงเรียน อย่างตัวบำบัดน้ำเสียเนี่ยเราจะมีการบำบัด 100% เลยนะคะ ไม่มีการปล่อยของเสียออกไป เราเพิ่งติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์กันไปเมื่อประมาณต้นปี สามารถที่จะลดค่าไฟได้ประมาณเดือนละ 500,000 บาท เศษอาหารเราก็จะเอาไปรวมกัน เสร็จแล้วก็ทำเป็นปุ๋ย ก็จะเอามาใช้กับต้นไม้ภายในโรงงาน เราเนี่ยอยากจะเติบโตไปในลักษณะที่เราสามารถทำเฟอร์นิเจอร์ที่ตอบสนองความต้องการที่เฉพาะตัวของลูกค้าได้ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเน้นว่าเป็นกลุ่มธุรกิจแค่ออฟฟิศอย่างเดียว แล้วเราเองเนี่ยก็มองว่าการพัฒนาบุคลากรให้เดินคู่ไปกับเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องที่สำคัญ สุดท้ายเลยสิ่งที่ต้องไม่ลืมเนี่ยก็คือเราต้องซื่อสัตย์แล้วเราก็ต้องจริงใจกับลูกค้า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ Practika เนี่ยยังยืนอยู่ได้และสามารถที่จะเจริญเติบโตต่อไปอย่างยั่งยืนในธุรกิจของเราค่ะ